สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน นาฏศิลป์น่ารู้กับคุณครูหนึ่งฤทัยในวันนี้นะคะ เป็นการเรียนสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ในครั้งนี้เป็นการเรียนสัปดาห์ที่หกแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนเรื่องระบำศรีวิชัยค่ะ ประวัติการแสดงระบำศรีวิชัย เป็นระบำโบราณคดีเกิดขึ้นเมื่อกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า โดยได้รับแจ้งจากคุณประสงค์บุญเจิม เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียว่าท่านตนกู อับดุลรามาน นายกรัฐมนตรีแห่งมาเลเซียต้องการจะได้นาฏศิลป์จากประเทศไทย ไปถ่ายทำเป็นภาพยนตร์เรื่องลาจาบาซิยอง ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรศรีวิชัยที่ท่านตนกูแต่งขึ้น จึงขอให้กรมศิลปากรจัดระบำให้สองชุด คือระบำซัดชาตรีและระบำศรีวิชัย สำหรับระบำศรีวิชัยเป็นการศึกษาค้นคว้าขึ้นใหม่ โดยความคิดริเริ่มของนายธนิตอยู่โพ อดีตอธิบดีกรมศิลปากรค่ะ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ มีนางละมุนยมคุปต์ผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลป์ กรมศิลปากร และนางเฉลยสุขวณิช ผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลป์ กรมศิลปากรเช่นเดียวกัน และเป็นศิลปินแห่งชาติ เป็นผู้ประดิษฐ์ท่ารำ โดยอาศัยท่าทางของนาฏศิลป์ชวา มาผสมผสานเข้าด้วยกัน และมีนายมนตรีตราโมท ผู้เชี่ยวชาญด้านดุริยางค์ไทย กรมศิลปากร และศิลปินแห่งชาติ เป็นผู้ประดิษฐ์ทำนองเพลง โดยหาแบบอย่างเครื่องดนตรี เช่น เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่า จากภาพจำหลักที่พระสถูปบุโรพุทโธในเกาะชวา และเลือกเครื่องดนตรีของไทยนำมาผสมปรับปรุง และเล่นเพลงประกอบจังหวะ มีนายสนิท ดิษฐพันธ์เป็นผู้ออกแบบเครื่องแต่งกาย ตามหลักฐาน ศิลปกรรมภาพจำหลักที่พระสถูปบุโรพุทโธในเกาะชวาค่ะ ประวัติการแสดงระบำศรีวิชัย ท่ารำระบำศรีวิชัยประดิษฐ์ขึ้นจากภาพจำหลักและภาพปูนปั้นสมัยศรีวิชัย ผสมกับท่ารำชวาและบาหลี สอดแทรกลีลาทางนาฏศิลป์ ลักษณะท่ารำบางท่าคล้ายท่ารำของชวาและบาหลี เช่น การตั้งวงกันศอก ออกเป็นวงโค้ง การทำมือ การใช้คอยักษ์คอเหมือนกับนาฏศิลป์ชวาและบาหลี การตั้งท่านิ่ง ท่าบิดสะโพก คล้ายท่ารำของบาหลีอีกด้วยค่ะ ต่อมาเรามาชมการแสดงระบำศรีวิชัยกันเลยนะคะ
ระบำโบราณคดี ชุด ศรีวิชัย
ค่ะและจบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงชุดระบำศรีวิชัยค่ะมาตอบคำถามท้ายบทเรียนเรื่องระบำศรีวิชัยกันค่ะหนึ่งระบำโบราณคดีเกิดขึ้นเมื่อกลางปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ คะเด็กๆตอบได้ไหมเอ่ยต่อมาในข้อที่สองระบำศรีวิชัยได้จัดแสดงขึ้นที่ประเทศใดค่ะระหว่างมาเลเซียหรืออินโดนีเซียค่ะ ต่อมาในข้อที่สามระบำศรีวิชัยเป็นการศึกษาค้นคว้าขึ้นใหม่โดยใครเด็กๆยังจำได้ไหมคะ ต่อมาสี่นะคะภาพยนตร์เรื่องใดที่ถ่ายทำเกี่ยวกับอาณาจักรศรีวิชัยค่ะ และสุดท้ายในข้อที่ห้าใครเป็นผู้ประดิษฐ์ท่ารำระบำศรีวิชัยกันคะ เมื่อเด็กๆศึกษาคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วอย่าลืมตอบแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะคะและอย่าลืมค่ะก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูหนึ่งฤทัยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ